นะครับ สร้างความเชื่อมั่นมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
นะครับ แต่ว่าชนิดที่ว่าจะพลิกเลยนั้นในช่วงเวลาอันสั้น มันก็ยากแต่ว่ามันจะเห็นแวว
ค่ะ
หลักใหญ่เนี่ยนะครับสำคัญมากที่สุด คือการสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ
บทเรียนเนี่ยนะครับสอง นายกที่ผ่านมานะครับที่ขาดไป
ค่ะ
คือเรื่องความเชื่อมั่น
อ่ะ
ความเชื่อมั่นนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ถ้า ในแต่ละภาคส่วน นะครับมีความเชื่อมั่นเสียแล้วเนี่ย การคลี่คลายปัญหาต่างๆ ก็เหมือนกับการไปปลดล็อก โดยปริยาย
ค่ะ
และมันก็จะดีตามลำดับ ที่สำคัญที่สุดในระยะเวลา4 เดือนนั้น แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคที่เป็นแกนนำหรือแม้กระทั่งพรรคร่วมก็ตาม ต่างก็ต้องเดิมพันอนาคต ว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ต่อความไม่พึงพอใจของประชาชนนั้น เขาต้องหลีกเลี่ยงเพราะเวลามันสั้นนิดเดียว นะครับ คือหมายความว่าที่ คุณอนุทินพูดเนี่ยนะครับ ไม่มีเสาร์อาทิตย์มันถูกแล้ว
อืม
ก็คือ120 วัน
ค่ะ
ถ้ามีเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็ไปลบเดือนละ8 วัน
อ่า
นะครับ มันจะเหลือเพียงแค่3 เดือนนิดๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่มันจำกัด เพราะว่าในช่วง2 เดือนของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ย มันก็แทบไม่ได้ทำงานอยู่แล้วอำนาจของรัฐบาลก็หายไปครึ่ง นะครับอำนาจครึ่งหนึ่งก็ไปอยู่ที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในระหว่างรอการรับรองอะไรต่างๆ ก็มีสภาพ นะครับ เป็นรัฐบาลครึ่งเดียวอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องอำนาจในเรื่องในหน้าที่ต่างๆ
ค่ะ